เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตรวจสอบผักที่คลุมตาข่ายไว้นะครับ ว่าผ่านหรือไม่ เพราะว่าจะได้เตรียมส่งให้กับลูกค้าวันศุกร์ครับทุกคน พอดีเลยครับทุกคน วันนี้ได้เมนูที่จะมากินกับผักพอดีเลยครับ ตัวนี้จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีนะครับทุกคน ใบของเขารอบนี้ค่อนข้างที่จะสะอาดมากครับ และก็กรอบมากๆด้วยครับทุกคน ผมก็เตรียมถาดแล้วก็มาจัดผักกันเลยครับ ที่ทุกคนเห็นต้นเล็กแบบนี้คือเอามากินเองนะครับ ส่วนต้นใหญ่ผมก็จะขายให้กับลูกค้าครับ ส่วนงบประมาณในการปลูกแต่ละครั้ง เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าผมใช้งบประมาณเท่าไหร่ ผมบอกเลยครับว่าผมใช้งบน้อยมากๆเลยนะทุกคน ก็รอติดตามชมกันได้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผัก Butternut นะครับทุกคน ปกติแล้วการปลูกแบบไม่คลุมตาข่ายนะครับ ก็จะมีพวกแมลงนะครับมากัดใบของเขา ทำให้ใบเสียเยอะครับทุกคน แต่รอบนี้ผมบอกเลยครับว่าใบเสียไม่มีเลยนะทุกคน แทบจะกินได้ทั้งต้นเลยก็ว่าได้ครับ ขนาดปู่ผมที่ไม่กินผักนะครับ เพราะว่าแกใส่ฟันปลอม ผักที่ไม่กรอบแกจะกินไม่ได้เลยนะครับ แต่ผักที่ผมปลูก ปู่ผมก็กินได้ปกติเลยครับทุกคน ถ้าปู่ผมกินได้ก็ถือว่าผักรอบนี้ผ่านแล้วครับทุกคน ที่ทุกคนเห็นถาดใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยครับว่าหมดแน่นอนครับ เพราะที่บ้านผมกินผักกันเยอะมากๆครับ